ชุดโลข้องแคทนะครับจากตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมานะครับก็เดินทางมา ช่วย ประชาชนที่ประสบภัย น้ำท่วมนะครับ น้ำก็เริ่มล้นเข้ามา เป็นบางจุดแล้วนะครับแต่ยังไม่ล้นเข้ามามากนะครับในตัว ตลาดเทศบาลนะครับ แต่ละร้านก็เตรียมกระสอบทรายเตรียมอิฐบล็อกนะครับ เอาไว้ป้องกันน้ำ จุดแยกกาแฟนะครับน้ำยังขึ้นมาไม่ถึงแต่ว่า บริเวณ โรงแรมอาจารย์ปานนะครับ แถวตรงข้ามกับฮุกนะครับ ตรงข้ามกับมูลนิธิ ฮุก31ก็ ท่วมลึกแล้วนะครับมิดสะพานแล้ว ครับชุดจิตอาสาของตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมานะครับก็ เดินทางมาเตรียม รอให้ความช่วยเหลือประชาชนนะครับบริเวณแยกกาแฟ นะครับ ซึ่งนำมาโดยท่าน ตำรวจโทอัครคมญาติเจริญ นะครับ
เดี๋ยว
ก็จะมีรถบรรทุกทรายนะครับบรรทุกทรายมาอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะนำไปทำแนวกันน้ำนะครับเพื่อป้องกันทรัพย์สินของ ตนเองนะครับ ร้านค้าหลายร้านนะครับก็ ปิดบริการ นะครับเพื่อเตรียมความพร้อม นะครับ ป้องกันทรัพย์สินเสียหาย เรามาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่านะครับรถคันนี้ อ๋อ เป็นรถนายอำเภอนะครับ เป็นรถนายอำเภอ ผมจะเคลียร์ทางมาดูก่อนกลุยทางก่อนกลุยทางก่อน แก๊สช่วยเขาหน่อย โลคอลแคท ตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมานะครับเข้าช่วยเหลือประชาชน ยกสิ่งของขึ้น รถนะครับเพื่อ หนีจากน้ำท่วม หนึ่งต่อน้ำก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เข้ามาเกือบจะถึง สี่แยกแล้วนะครับ ขณะนี้ปริมาณน้ำนะครับจะข้าม ถนนไปทาง ตลาดเทศบาลแล้วนะครับ ขึ้นเร็วมากเลย เหลืออีกนิดเดียวนะครับอีกนิดเดียวตอนนี้ บางช่วงก็ข้ามไปแล้วนะครับ ถนนสายนี้ก็เต็มไปด้วยน้ำแล้วครับ ท่านผู้ชมครับตรงจุด ทางเข้า ตลาดเทศบาลนะครับ ตรงจุดนี้ น้ำก็ได้ท่วมข้ามถนนเข้ามาในตลาดแล้วนะครับ ขณะนี้นะครับน้ำกำลังไหลเข้าไปในตลาด นะครับคืนนี้ก็คงจะ ท่วมภายในตลาดสดอย่างแน่นอนนะครับ ระดับน้ำก็เริ่มสูงขึ้นตามลำดับ นี่นะครับคือจุดที่น้ำล้นเข้ามานะครับ นะครับหลายร้านก็ ทำ ผนังกั้นน้ำเตรียมพร้อมแล้วนะครับ ตรงจุดนี้ในปี 2553 นะครับ น้ำจะท่วมเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ล้นขึ้นมาบนถนน สายสืบสิรินะครับแต่ปีนี้น้ำก็ยังไม่เพิ่มขึ้นมาเท่ากับปี 53 นะครับแต่ก็ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ระดับน้ำก็สูงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ สูงขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ไหลอย่างรุนแรงนะครับกระแสน้ำ คาดว่าจะลงไปถึงโชคชัย ในเร็วๆนี้นะครับ ทางโชคชัยก็เตรียมรอรับน้ำ ก้อนนี้ไว้เลยนะครับเตรียมพร้อมเลยนะครับ เอาสู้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  ครับ เห็นว่าด้านหลังมันล้นขึ้นมาท่วมตรงโน้นแล้วเนาะด้านธนาคาร เนี่ยด้านธนาคารเขาบอก บริเวณหลังธนาคารท่วมแล้ว หลังธนาคารท่วมแล้ว ครับ เขาบอกหลังธนาคารกรุงไทยท่วมแล้ว ครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ พี่ตำรวจ ช่วยน้องๆเขาหน่อย
จะให้ยกใจ
อ๋อ
เมื่อกี้หนูยกลงแล้วมันเจ็บเอว
อ่า
เจ็บเอว ทุกจานแล้วเราต้องปิด ดีจังเลยมีคนมาช่วย
เอา อ๋อครับ
ใจเย็นครับ เนี่ยตำรวจทำได้ทุกอย่าง
ใช่ไหมมันจะขึ้นไหมคะ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะเหมือนกันนะครับ
พี่อย่าเพิ่งไป หนูต้องยืมรองเท้าพี่เพื่อปิดประตูข้างหลังอ่ะ
จะยืมรองเท้าเหรอ
ใช่ ต้องล็อกมาจากข้างหลัง ถุงทรายมีแจกฟรี
ใช่ต้องไปเอาที่ร้านก่อสร้างครับ
หมายถึงว่าเราต้องไปซื้อ
ต้องไปซื้อเอง เทศบาลไม่รู้ ตำรวจไม่มี
เห็นเทศบาลก็มีถุงทราย
จะรองเท้าใช่ไหมครับ
มีทรายแจกฟรี
เอาทั้งคู่ครับ เอาของ
ครับ
เนี่ยจะเป็น อันนี้จะเป็นรองเท้าของคนโสดแล้วก็หนุ่ม นะฮะหล่อมากที่สุดในโรงพักแล้วครับ
ตอนนั้นเลยนะพี่
ครับ
ครับ
แล้วก็ใจดีด้วยอาจจะให้ฟรีนะครับ
อ๋อเอาให้ธนาคารเลยครับ เอาให้ธนาคารเลย
นี่ รับมรดกแล้วนะ
ให้ธนาคารเลยเดี๋ยวเป๊ปซี่เดี๋ยวรอให้ตามไปซื้อมา
ขอบคุณนะคะ
นั่นว่าแล้วเห็นไหมตำรวจใจดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เลยจากสภ.ปักธงชัย โอเคเนาะมีอะไรไหม โอเค แล้วทีนี้จะไปเดินกลับบ้านไอ้กลับโรงพักยัง จะเดินกลับโรงพัก
ได้ครับ
ตำรวจไทยใจดีครับ ให้ทุกอย่าง อันนี้มาจากไหนครับ
โคราชค่ะ
The Real หรืออะไรนี่ The Lip The Lip BBQ
บาร์บีคิวค่ะ
Barbecue
นี่มาจากกรุงเทพเลยนี่
ครับเจ้านี้มาจากกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ
ครับผม มาทำโรงครัวโรงทานแจกกับผู้ประสบภัยเนาะครับเนาะ
แจกทุกคนเลยค่ะ
ครับผม
ไปเอาถาดที่ใส่ต้นหอมเมื่อกี้ให้พี่หน่อย จะใส่พี่จะใส่เพิ่มให้เผื่อต้องใช้ เอ๊ะไปช่วยพี่เขาขน
ทางนี้ก็นำอะไรมาครับ อันนี้
ไข่ค่ะ
เอาไข่มาใช่ไหมครับ โอ้โห เยอะแยะเลยน้ำกำลังขึ้นพอดีเลยครับโอ้โห เมื่อสักครู่ครับตอนช่วงประมาณ บ่ายสองไปยืนอยู่น้ำยังห่างถนน ห่างจากสี่แยกตรงกลางตลาดน่ะประมาณสัก เกือบ20 เมตรตอนนี้ถึงสี่แยกแล้ว แล้วก็บางส่วนที่ไอ้ตรงเซเว่นน่ะล้นแล้ว ล้นข้ามไปในตลาด
ล้นมาแล้ว
ครับ ก็เป็นไข่ไก่นะครับ เยอะแยะเลยพร้อมกับน้ำมันพืชมีวัตถุดิบในการประกอบอาหาร นะครับ
มีช่องฟรีได้ไหมแค่ธรรมดา ตู้เย็นธรรมดา ตู้รถต้อง
ครับก็อย่าลืมนะครับ The Lip BBQ Barbecue Barbecue เนาะ The Lip Barbecue นะครับ เจอโลโก้นี้ก็เข้าไปอุดหนุนได้เลยนะครับเจ้าของร้านใจดีแล้วก็ ราคาถูกด้วยนะดูแล้วเนี่ยอุ้ย ชุดละไม่กี่บาทเองนะ180นะครับมีแต่น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย
อันนี้3 กล่อง180มีนมด้วยหรอเอานมไปด้วยหนู อีกกล่องนึงค่ะ ไม่อันนั้นมันเป็นเจนี่ ทำไมอ่ะ ฝากขนมมาให้น้องด้วยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
การหนูมันจะได้ไม่เปลือง เอาข้าวใส่ก่อนแล้วก็ขนมใส่
พอดี มัวแต่มาทำงานกลับวันนี้กลับค่ำเลยมืดแน่นอน
เรียบร้อยค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับขอให้ร้านขายดีๆนะครับ
น้ำมัน